สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคนเช้าวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงกันนะครับซึ่งที่นี่มีสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะครับก็มีคนถามว่าเดินในช่วงของวันไหนดีที่สุดอยากจะแนะนำเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้คนจะเยอะและของจะมีมากมายหลากหลายที่พี่ๆเขาตั้งหน้าร้านเยอะมากๆเลยนะครับทั้งนี้ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ของจะเยอะกว่าวันธรรมดาแน่นอนนะทุกคนจุดประสงค์ของเราที่มาในวันนี้เราก็จะมาดูราคาของนกแก้วแต่ละสายพันธุ์กันนะครับแล้วก็ซื้อของนิดหน่อยให้กับนกแก้วที่บ้านของเราสายพันธุ์แรกที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้จะเป็นนกแก้วขนาดเล็กชื่อว่านกแก้วหงหยกนั่นเองนกแก้วหงหยกนี้เป็นนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์กรงรวมราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทถูกมากๆนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงเพาะพันธุ์นกแก้วหงหยกก็เป็นอีกหนึ่งนกแก้วที่เลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงและสามารถเพาะพันธุ์ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มการเพาะพันธุ์ของนกแก้วเราสามารถที่จะเอาพวกนกแก้วขนาดเล็กราคาถูกๆไปเลี้ยงเพาะพันธุ์นับวันที่เขาเข้าคู่และการฟักไข่นะครับทางนี้จะได้เตรียมตัวถูกนะทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมาจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะทุกคนนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะมีราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะในกรงรวมนะครับกรงรวมพวกนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปจนไปถึงหกร้อยบาทเลยนะครับแต่ทางนี้ในการเพาะพันธุ์ซึ่งนกแก้วพวกนี้เขาจะมีหลากหลายสีมากๆตามที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ว่าจะเป็นกรงรวมหรือกรงที่เข้าคู่กันแล้วเราสามารถเลือกที่จะเข้าคู่และมีสีสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์อยู่แล้วที่ขึ้นชื่อในเรื่องของสีสันสดใสสวยงามมากๆตามที่ทุกคนเห็นนี้ตัวสีม่วงน้ำเงินขาวนี้คือสวยมากๆจะงอยปากสีชมพูนะทุกคนสำหรับใครไม่อยากจะเลี้ยงพวกนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ลูกป้อนก็ยังมีให้เราเห็นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับราคาจะเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทถึงหกร้อยบาทนั่นเองแต่ทั้งนี้ในกรณีการเลือกซื้อนี้เราก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าพวกนกแก้วขนาดเล็กนี้ถ้าเราเอาเขามาเลี้ยงแล้วนะทุกคนเราก็ต้องฝึกนะครับเพราะว่าการฝึกนกแก้วออกมาด้านนอกตามที่ทุกคนเห็นนี้ก็เป็นเจ้าจิ้งจกนั่นแหละก่อนหน้านี้พี่ก็ได้เลี้ยงฝึกคือเราต้องฝึกให้เขาเชื่องไม่ว่าจะเป็นการบินข้างนอกหรือบินในบ้านนะเพราะว่าเผื่อหลุดไปแล้วเขาจะได้บินกลับมาหรือเรียกได้นะครับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนะนกแก้วฟอร์พัดนี้ในการเลือกซื้อของนกแก้วขนาดเล็กนะทุกคนเราต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะตัวเล็กมากๆเราจะดูตั้งแต่จะงอยปากตาจมูกหน้าอกของเขาเป็นยังไงกระเพาะอาหารเขาย่อยดีไหมตูดเขาเป็นยังไงเราสามารถที่จะขอพี่ๆมาจับดูได้นะครับสำหรับเจ้าตัวสีเขียวนี้พี่ก็เอากลับบ้านมาด้วยนั่นแหละแต่ทั้งนี้ในการเลือกซื้อใครเลือกซื้อไม่เป็นก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลมาได้และให้พี่ๆเขาเลือกให้นะครับราคาลูกป้อนจะเริ่มตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง หกร้อย บาทเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละสีราคาไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับสำหรับ forpus นะ นกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์นี้ราคาจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าอยู่ในกรงรวมแน่นอนราคาจะมีค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท บางตัวสีเขียวอาจจะมี สามร้อย อีกด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้เขามีมากมายหลากหลายสีตามที่พี่ถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะครับ ใครสนใจสีไหนว่าจะเป็นดำฟ้าเหลืองเขียวนี้ก็ลองไปเดินดูได้ว่าอยากจะเพาะพันธุ์สีอะไร ในการที่จะเพาะพันธุ์นี้เราสามารถคะสีได้อีกด้วย แต่ในการแนะนำว่าสีไหนควรเข้าสีไหนตัวผมเองก็ยังไม่เคยเพาะนะสำหรับสายพันธุ์ต่อมาก็มีหลายๆคนอยู่แล้วที่ทักมาถามว่าไม่ค่อยมีเวลาสามารถเลี้ยงลูกป้อนได้ไหม ที่จริงแล้วถ้าเป็นไซส์เด็กผมก็ไม่อยากจะแนะนำแต่ถ้าเป็นขนคุมแล้วหรือขนค่อนข้างที่จะเต็มตัวแล้ว อันนี้สามารถเลี้ยงได้ เพราะว่าในส่วนของเช้าค่ำนี้ยังไงก็ต้องมีเวลาป้อนอยู่แล้ว ในส่วนของกลางวันเราให้เป็นอาหารหัดแทะของนกแก้วที่เริ่มหัดแทะได้พวกอาหารไข่หรือเมล็ดธัญพืชทั่วไปนะครับ ราคาพวกนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งนี้ในกรณีที่ไซส์ขนคุมแล้วราคาจะแพงอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนในส่วนของการป้อนอาหารของพี่ๆเขาอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้สีของนกแก้ว cockatiel เขาก็มีเยอะมากๆเลย ใครสนใจสีอะไรก็ลองไปดูได้ แต่ที่เห็นได้ชัดเจนพวกสี normal ธรรมดาจะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วนะ บางตัวอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทก็เป็นไปได้ อันนี้ไม่รวมพวกไซส์หัดแท้หรือขนคุมนะทุกคน ทางนี้ก็ลองไปดูได้ แต่จะมีพวก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เช่นพวกสีอะมิโนตาแดงนะครับ ซึ่งอะมิโนตาแดงนี้จะเป็นตัวสีขาวตาแดงน่ารักมากๆ จุด mark อาจจะไม่เด่นชัดเท่าพวกสีลูติโนนะ ตามที่ทุกคนเห็นนี้ลูกนกตัวสีขาวนี้ก็เป็นนกแก้ว cockatiel ที่ค่อนข้างที่จะเป็นสีอาจจะนิยมในเฉพาะกลุ่มที่จะสามารถเพาะพันธุ์ได้ พวกนี้อาจจะหัวโล้นตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ส่วนสีลูติโนจะเป็นสีเหลืองจุด mark เด่นชัดตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลยนะครับ จุด mark เขาจะเป็นสีส้มหัวเหลืองตัวเหลืองขาวบางตัวอาจจะคะสีขาวมาด้วยนะครับ แต่ทางนี้ในกรณีที่แบบเราจะซื้อพวกนกแก้ว cockatiel อย่าลืมนะครับว่านกแก้ว cockatiel ไม่สามารถที่จะพูดได้ทุกตัวนะ บางตัวเขาแค่เลียนเสียงเองนะครับทุกคน ทั้งนี้นกแก้ว cockatiel เขาค่อนข้างที่จะอ่อนโยนมากๆสำหรับใครที่อยากจะซื้อให้เด็กๆที่บ้านก็สามารถซื้อได้เพราะว่าพวกนี้อาจจะไม่ก้าวร้าวเท่าไหร่แต่ทางนี้ในกรณีที่นกจะก้าวร้าวก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงเลยนะครับทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว green cheek นะทุกคนซึ่งนกแก้ว green cheek นี้มาวันนี้ตัวละเก้าร้อยบาทเองนะครับสีที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของ green yellow side นะครับ yellow side ราคาปกติเขาจะอยู่ที่ หนึ่ง พันสามร้อย บาทเลยนะครับทั้งนี้ใครที่สนใจพวกนกแก้ว green cheek ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีพวก pineapple หรือ cinnamon นี้ราคาก็ยังไม่ลงนะครับทุกคนทั้งนี้ใครที่อยากจะมาดูหรือมารับกลับบ้านก็สามารถมาดูได้นกแก้ว green cheek ค่อนข้างเยอะราคาปกติแล้วเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับเพราะว่าแต่ละสีราคาไม่เหมือนกันส่วนมากที่จะราคาสูงๆจะเป็นพวกสี blue และในส่วนของ pineapple นั่นเองทุกคนเป็นสีจางๆแล้วก็มีหน้าอกค่อนข้างจะเด่นชัดมากๆในส่วนของสีเหลืองและสีแดงนั่นเองทุกคนทั้งนี้ใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงพวกนกแก้ว green cheek นี้ก็ราคานกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์นี้ตกตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ทั้งนี้ หนึ่งพัน บาทใช่ว่าจะได้ทุกสีนะครับจะเป็นพวก normal ปกติแล้วถ้าเป็นพวก pineapple ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนั่นเองทุกคนแต่ทั้งนี้ในการเพาะเลี้ยงพวกนกแก้ว green cheek นี้ถ้าเลี้ยงในกรงรวมให้กรงใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้และรังเพาะควรมีครบทุกคู่นะทุกคนพวกนกแก้ว green cheek นี้เวลาได้เข้าคู่กันแล้วหรือจับคู่เข้ารังเขาจะดุมากๆถ้าไม่มีรังเพาะมากเพียงพอสำหรับเขาหรือกรงไม่ใหญ่พอเขาอาจจะเครียดและจิกกัดกันจนเสียชีวิตได้ทั้งนี้ในการเพาะเลี้ยงอยากให้กรงละคู่ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าในการเข้าคู่ของนกแก้ว green cheek นี้เขาก็อยากอยู่กับคู่ของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่จะเอามาเลี้ยงพวกนี้ดูแลไม่ยากนะครับขอแค่มีน้ำสะอาดเมล็ดธัญพืชผลไม้ทั่วไปที่หาได้เลยนะครับแต่ทางนี้ก็มีบางผลไม้ที่ให้นกกินไม่ได้นั่นเองการที่เราจะเลี้ยงลูกป้อน
เยอะเร็วมา เยอะเร็ว มาเยอะเร็ว
เราต้องฝึกอันนี้ก็มาจากตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับพี่ก็ได้เอามาอัปเดตทุกคนดูว่า
มาโอเคเก่งมาก โอเคมานี่เยอะเร็ว
ถ้าเลี้ยงนกแก้วแล้วเราต้องฝึกให้เขาให้เชื่องให้บินมาหาเราหรือฝึก
มานี่เยอะเร็วมา นี่เยอะเร็ว มาเลยนี่เยอะเร็ว
call back แต่ทางนี้
มา มาเลยนี่เยอะเร็ว
นกเชื่องใช่ว่าจะไม่หลุดนะครับอันนี้ก็เป็นการ
โอเคเก่งมากเอา เร็ว
test ข้างนอกนะที่พี่เอาออกมาเรียกเขา
นี่เยอะเร็ว นี่เยอะครับมาเร็ว
น่ารักมากๆและค่อนข้างที่จะ
ห้ามตกใจเสียงรถนะมาเร็วนี่เยอะเร็ว
โอเคเลยนะครับสำหรับเจ้านิวเยียตัวนี้ทุกคนดู
มานี่เยอะครับ อุ้ยเก่งมากๆเลย
น่ารักมากๆเลยนะทุกคนในการเลี้ยงนี้
ไหนใครเก่งยังเลยเนี่ยโอเคไปยืนพรกับหมอไป
เราก็ต้องฝึกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับนกแก้ว green cheek นี้ใครที่สนใจในการเลือกซื้ออะไรก็ดูให้ดีนะครับตลาดจตุจักรนี้มีเยอะแยะมากมายหลากหลายที่และหลากหลายร้านสนใจร้านไหนก็ไปเดินดูได้นะครับแต่ร้านที่พี่มาซื้อประจำนี้คือพี่ก็ได้แวะมาอุดหนุนในส่วนของลูกป้อนนกแก้ว green cheek นะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์ต่อมาจะเป็นนกแก้วซันคอนัวนะที่จริงแล้วนกแก้วพวกนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเสียงและสีสันของเขาสวยงามมากๆและเป็นมิตรกับผู้เลี้ยงนะครับทุกคนทั้งนี้นกแก้วซันคอนัวบางตัวอาจจะไม่เอาคนอื่นเลยนะครับถ้าเราเลี้ยงดีๆนี่คือเขาจะเอาแค่คนป้อนอาหารของเขาที่เหลือเขากัดแหลกเลยนะครับในเรื่องของเสียงไม่ต้องพูดถึงพวกนี้เสียงดังมากๆอยู่แล้วครับทุกคนร้องทีไม่ได้ร้องนะแหกปากเลยนะครับทุกคนสำหรับราคาลูกป้อนของเขาที่จริงแล้วนกแก้วอาซันคอนัวนี้ราคาเขาอยู่ที่พื้นฐานแล้วนะครับทุกคนเริ่มต้นที่ สองพันสามร้อย จนถึง สองพันห้าร้อย เลยครับทั้งนี้เป็นลูกป้อนปกติทั่วไปไม่ได้ติด pied อะไรมากมาย มีหลากหลายไซส์และหลากหลายขนาดให้เราได้เลือกซื้อนะครับแต่ทั้งนี้ใครที่มีเวลาหน่อยป้อนสามครั้งต่อวันก็เอาเป็นไซส์ขน pied จะคุ้มแล้วดังที่ทุกคนเห็นนี้ราคาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทพวกนี้เลี้ยงยังไงก็ไม่ตายนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์แรกเกิดแบบนี้ราคาจะถูกมาหน่อยบางร้านอาจจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับแต่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะเพราะว่ามือใหม่อาจจะควบคุมอุณหภูมิหรือการชงอาหารได้ไม่ดีพออาจจะทำให้เขาอาหารไม่ย่อยและสำลักอาหารได้นั่นเองพี่ก็เลยไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะคลิปนี้ก็ถ่ายมานานแล้วถ้าใครไปพบเจออยากจะเลี้ยงก็ลองซื้อมาเลี้ยงดูได้นะครับทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมาก็ยังอยู่ในตระกูลคอนัวนะครับอันนี้เป็น crimson belly conure นะ crimson belly conure นี้เป็นนกเฉพาะกลุ่มอยู่แล้วนะทุกคนถ้าใครไปเดินที่ตลาดจตุจักรนี้เจอลูกป้อนของเขาขนาดตัวหรือสีนี้เหมือนนกแก้ว green cheek เลยนะครับแต่ทั้งนี้ถ้าเราเลี้ยงขึ้นมาประมาณ เจ็ดแปดถึงหนึ่ง ปีนี้เขาจะผัดขนหน้าอกสีแดงเป็นเสื้อกั๊กอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนน่ารักมากๆพวกนี้เป็นนกเฉพาะกลุ่มอยู่แล้วนะครับราคาไม่แพงอีกด้วยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองสำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้เป็นนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วลิงเน็ตนะทุกคนรู้ไหมว่ามีใครกำลังรอลูกป้อนของเขาอยู่ในส่วนของต้นปีเหมือนพี่ไหมสำหรับนกแก้ว green cheek นี้เขาเป็นนกตามฤดูกาลอยู่แล้วตามที่ทุกคนรู้จักกันเลยถ้าใครหาลูกป้อนในช่วงนี้ยังไม่มีแต่อาจจะมีหลุดมาบ้าง สองสาม ตัวแต่ทางนี้ถ้าทุกคนอยากจะเลี้ยงลูกป้อนนกแก้วลิงเน็ตช่วงนี้รออีกสักประมาณเดือนถึงสองเดือนจะมีมาเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนราคาปกติแล้วที่เราไปเจอก็จะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะแต่ถ้าเป็นนอกฤดูอาจจะพุ่งสูงถึง สามพัน แต่ถ้าเป็นนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์จะตกตัวละ สองพัน บาทนั่นเองทุกคนในกรณีการเข้าคู่พวกนี้หรือมีไข่ออกมาถ้าจับคู่กันนอกฤดูกาลอาจจะมีลูกป้อนหลุดมาแต่ถ้าเข้าคู่ตามฤดูกาลก็รอเป็นปีเลยนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนที่จริงแล้วตลาดจตุจักรนี้มีนกแก้วมากมายหลากหลายสายพันธุ์และมีสัตว์เลี้ยงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆพี่ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองมาเดินดูนะครับทุกคนเพราะว่าในกรณีการมาเดินนี้เราอาจจะเจอสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายชนิดและได้เลือกซื้ออีกด้วยนะครับที่นี่ก็ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะทุกคนมาเดินกันเยอะๆนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่